Oh, he loves to fire then. What a goal!
สวัสดีนะครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ Coffee FIFA นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องลูกเตะมุมนั่นเองนะครับซึ่งการเล่นลูกเตะมุมนะครับก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับในการขึ้นแรงนะเพราะว่าในกรณีที่แบบว่าเราบุกเจาะไม่เข้าครับการเล่นลูกตั้งเตะหรือว่าลูกเตะมุมอะไรแบบนี้นะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะที่จะทำให้เราสามารถพลิกเกมได้เลยนะฮะซึ่งเทคนิคที่ผมจะมาเสนอในคลิปนี้นะครับก็แบ่งใหญ่ๆเป็น3ประเภทนะครับตามที่ผมเล่นนะครับก็คือ1นะครับเปิดเสาแรกนะครับแล้วก็2นะครับเปิดเสาไกลนะแล้วก็3ก็คือส่งไปให้ตัวไกลในนอกกรอบเขตโทษเพื่อยิงไกลนะครับวิธีที่1นะครับนั่นก็คือการเล่นเสาแรกนั่นเองซึ่งอย่างแรกเลยนะครับให้เรากดเรียกนักเตะนะโดยการกดปุ่ม C นะครับเพื่อให้นักเตะของเรานะครับวิ่งมานะเพื่อหลอกคู่แข่งจากนั้นนะให้กดปุ่ม Q ครับเพื่อเลือกนักเตะที่จะหม่งนะครับแนะนำเป็นตัวที่อยู่ที่เสาแรกจากนั้นนะครับก็ให้เลือกจุดเปิดนะครับเป็นจุดตรงที่คู่แข่งนะครับยืนว่างอยู่นะแล้วก็เป็นจุดที่เหมือนแบบเราจะสามารถวิ่งเข้าไปชาร์จหม่งได้ครับจากนั้นนะครับให้กดเปิดบอลนะครับด้วยน้ำหนัก3หลอดนิดๆนะครับหรือว่าอาจจะแบบเกือบ4หลอดก็ได้ครับแต่ว่าอย่าให้เต็มนะเพราะว่ามันจะเลียดเกินไปครับคือมันจะอยู่ในระดับเอวเกินไปครับนะจากนั้นให้กดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเปิดบอลนะครับท้ายนะครับจังหวะก่อนที่บอลจะออกจากจุดเตะนะครับให้เราบังคับตัวที่เราเลือกนะครับวิ่งเพื่อเข้าไปกดหม่งนะครับส่วนการกดหม่งนั่นก็คือการกดยิงนั่นเองนะครับนะตั้งไว้ปุ่มไหนก็กดปุ่มนั้นนะครับสิ่งที่จำเป็นเลยสำหรับการเล่นเสาแรกนะครับคือนักเตะที่มาเปิดลูกตั้งเตะนะครับควรจะมีค่าพลังเปิดบอลนะครับแล้วก็ส่งไกลที่ดีนะครับควรจะมี100ขึ้นไปนะครับเป็นอย่างน้อยนะหรือว่าควรจะเป็นนักเตะที่มีนิสัยแฝงนะครับ Corner Specialist นะครับก็คือเตะมุมได้ดีนั่นเองนะครับซึ่งสามารถดูได้จากในเว็บของ FIFA Addict นะครับส่วนในเกมนะครับจะไม่เห็นนะเพราะว่าเป็นนิสัยแฝงนั่นเองนะครับส่วนคนที่จะมาเป็นคนหม่งลูกหม่งนะครับก็ควรจะเป็นคนที่ยืนอยู่ที่เสาแรกนะครับหรือว่านะครับจะเป็นตัวที่เราบังคับให้วิ่งมาเข้ามาเสาแรกก็ได้นะควรจะมีส่วนสูงที่185ขึ้นไปนะครับหรือว่าสามารถเล่นลูกหม่งได้ดีนะอาจจะเป็นกองหน้าสายโหม่งที่มี power header อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะทำให้การเล่นเสาแรกแบบนี้ครับมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนวิธีที่2นะครับคือเล่นแบบเสาไกลนะครับหลายๆคนก็น่าจะคุ้นเคยกับวิธีการนี้เป็นอย่างดีนะครับแต่ว่าผมจะเสริมเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้อีกสักนิดหน่อยนะครับก็ไปดูกันนะครับสำหรับการเปิดเสา2นะครับอย่างแรกนะครับคือให้เรียกนักเตะมาที่มุมธงเหมือนเดิมเลยครับโดยการกดปุ่ม C นะถ้าเป็นในคีย์บอร์ดนะครับส่วนถ้าเป็นในจอยนะครับก็ให้กดปุ่มเรียกนักเตะนะครับนะเป็นปุ่มควบคุม speed แล้วก็ทักษะนะครับตั้งไว้ปุ่มไหนก็ให้กดที่ปุ่มนั้นนะครับกดค้างนะนักเตะจะวิ่งมารับบอลนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับให้ส่งบอลแบบสั้นให้นักเตะที่วิ่งมานะครับจากนั้นนะครับให้หันหน้าไป45องศานะครับแล้วกดเปิดนะครับในน้ำหนัก3หลอดเกือบเต็ม4หลอดนะครับไม่ควรกด ค้างเต็ม4หลอดนะเพราะว่ามันจะทำให้ลูกที่ออกมานะครับเปิดไปแรงเกินนะจากนั้นก็ให้กดโหม่งนะครับโดยการกดโหม่งนี้ให้กะจังหวะดีๆนะครับก่อนที่บอลจะลงมาถึงแบบนักเตะนะครับนะค่อยโหม่งนะครับกะจังหวะให้ดีนะครับอย่ากดก่อนนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะขึ้นผิดจังหวะนะครับกะจังหวะโหม่งให้ดีด้วยนะสิ่งที่สำคัญเลยนะครับสำหรับการเล่นวิธีเปิดเสาไกลนะครับนักเตะที่วิ่งมารับบอลนะควรจะเป็นนักเตะที่เปิดบอลดีนะครับประมาณนึงเลยนะซึ่งควรจะมีค่าพลังเปิดบอลและส่งไกลที่100ขึ้นไปนะครับเป็นอย่างน้อยนะเหมือนกับวิธีแรกเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ให้เป็นคนที่วิ่งมารับบอลนะที่มีค่าเปิดบอลที่ดีนะครับจังหวะที่เปิดนะควรจะเป็นเท้าข้างถนัดนะถ้าวิ่งมาปกติแล้วสามารถตัวกลับไปเป็นเท้าข้างถนัดได้เลยก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าหักเข้าด้านในแล้วเปิดอันนี้ผมจะไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันจะทำให้นักเตะมันอาจจะเปิดไซด์ออกข้างได้ครับพยายามให้หันออกด้านนอกครับแล้วก็ค่อยเปิดนะแต่มันก็จะมีอีกกรณีหนึ่งครับที่ว่านักเตะที่เรากดเรียกเข้ามานะครับเวลาเขาวิ่งเข้ามาแล้วถ้าหันออกด้านนอกครับเขาจะใช้ข้างที่ไม่ถนัดนะซึ่งเวลาที่เราใช้เท้าที่ไม่ถนัดเปิดมันก็จะเปิดไม่ได้เต็มประสิทธิภาพมากใช่ไหมฉะนั้นครับยกตัวอย่างจากกรณีนี้นะครับก็จะมีแบบคาร์ลอสวิ่งเข้ามาใช่ไหมซึ่งคาร์ลอสนะครับเป็นนักเตะที่ถนัดเท้าซ้ายนะถ้าสมมุติว่าผมหันออกไปทางด้านนี้นะครับเขาก็จะต้องใช้เท้าขวาในการเปิดบอลนะครับฉะนั้นวิธีแก้ของผมนะครับก็คือนะครับพอคาร์ลอสวิ่งมาถึงสุดแล้วนะครับจากนั้นนะครับให้เรากดปุ่ม Q นะครับเพื่อเลือกนักเตะนะเสร็จแล้วก็เลือกนะครับกด Q มาเรื่อยๆครับจนถึงเลือกคาร์ลอสนะจากนั้นครับให้เขาบังคับนะครับมาอยู่ตรงที่นี่ครับประมาณตรงนี้นะจุดแบบนี้เลยนะครับนะเพื่อให้เข้าเท้าซ้ายนะแบบนี้เลยครับนะเหลือพื้นที่ว่างสำหรับนักเตะของฝ่ายเขานะครับแล้วก็คาร์ลอสเพื่อที่แบบจะวิ่งไปเปิดด้วยนะครับประมาณนี้จากนั้นนะครับให้กดปุ่มส่งสั้นนะครับโดยการให้ส่งไปที่คาร์ลอสนะครับนั่นเองนะแล้วก็นี่ครับเปิดนะก็จะเป็นเท้าซ้ายข้างถนัดแล้วครับทีนี้นะก็จะไม่มีการไซด์ออกข้างนะถ้าเป็นวิธีนี้นะครับก็จะทำให้การเปิดมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ได้ใช้เท้าข้างถนัดเปิดด้วยนั่นเองนะครับนะก็เป็นวิธีแก้หรือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับนะโอเคประมาณนี้ครับ วิธีที่3นะครับที่ผมใช้นะครับก็คือการส่งไปให้ตัวนอกกรอบเขตโทษนะครับเพื่อยิงไกลนั่นเองนะครับซึ่งวิธีนี้นะครับจะเป็นในกรณีที่คู่แข่งนะครับบางคนที่แบบปิดมุมเสาแรกดีเหลือเกินนะครับเราไปเปิดไปเสาแรกก็แล้วเสาไกลก็แล้วยังไม่ได้สักทีนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยปล่อยให้ตัวด้านนอกกรอบเขตโทษของเราเนี่ยยืนว่างๆอยู่นะครับเดี่ยวๆนะก็จะใช้วิธีนี้นะครับอย่างแรกนะให้กดปุ่ม C นะครับเพื่อเรียกนักเตะนะครับเพื่อเป็นการหลอกนะครับให้เขาเข้ามาประกบดึงเข้ามาให้เขามาประกบนะครับอย่างน้อยได้1คนก็ยังดีนะจากนั้นนะครับก็ให้กด Q เหมือนเดิมครับแต่คราวนี้นะครับให้เลือกไปที่นักเตะที่อยู่นอกกรอบเขตโทษที่ยืนว่างอยู่นะครับแล้วก็ ให้เลื่อนจุดนะครับที่เราจะเปิดนะไปพื้นที่ว่างๆเลยครับแล้วก็กดเปิดนะน้ำหนักไม่ต้องแรงมากนะจากนั้นให้กดปุ่มเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการเปิดบอลนะครับให้บังคับตัวที่เลือกนะครับไปรับบอลในพื้นที่ว่างนะครับแล้วก็จัดการยิงไกลได้เลยนะครับการที่วิธีนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับนักเตะที่มายิงไกลนะควรจะเป็นนักเตะที่มีค่าจบสกอร์ที่ดีนะครับหรือว่ามีค่าพลังยิงไกลที่สูงนะครับรวมถึงนักเตะอาจจะมีค่านิสัย long shot taker นั่นเองนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับต้องฝึกบ่อยๆนะทำให้เร็วนะครับแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้นะครับนะผมแถมให้นะครับเป็นการเล่นลูกตั้งเตะนะครับซึ่งแบบว่าก็ใช้วิธีการเหมือนแบบว่าการเปิดจากมุมธงในตอนแรกนะครับก็เอามาประยุกต์กับอันนี้นะครับนะก็เป็นการเปิดแบบลูกฟรีคิกนะครับจะใช้ในกรณีที่แบบว่าเราได้ลูกฟรีคิกนะครับและอยู่ในระยะที่ยิงไม่ได้นะครับนะก็เป็นวิธีเล่นอีกวิธีหนึ่งที่ผมจะแนะนำให้ละกันนะครับอย่างแรกนะครับนักเตะที่ไปยืนฟรีคิกนะครับไปยืนที่จุดฟรีคิกควรจะเป็นนักเตะที่เปิดบอลดีนะครับซึ่งผมก็บอกไปแล้วนะว่าควรจะมีค่าพลังเปิดบอลส่งไกลนะครับที่100 ขึ้นไปนะอย่างน้อยนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับให้กดปุ่ม Q นะครับเพื่อเลือกไปที่นักเตะที่เรารู้สึกว่ามีความเร็วสักนิดนึงนะครับแล้วก็สามารถเล่นลูกโหม่งได้ดีนะครับจากนั้นนะครับก็ให้เราเลือก cursor นะครับเนี่ยไอ้ตรงนี้นะครับเลือกไปยังที่ว่างนะครับแถวแถวหน้ากรอบประตูนะครับโดยน้ำหนักการเปิดนะครับจะขึ้นอยู่กับระยะการใกล้ไกลนะครับของฟรีคิกที่เราได้นะครับถ้าอยู่ในระยะประมาณ 35-40 หลานี่ก็น่าจะแบบเปิดแรงนิดนึงนะครับอาจจะเลย3หลอดมานิดนึงนะแต่ว่าไม่ถึง4หลอดนะครับก็เปิดมาที่หน้าประตูนะแล้วก็ให้นักเตะที่เราเลือกครับวิ่งมาโฉบแบบนี้นะครับนะส่วนในกรณีที่เราแบบได้ฟรีคิกในมุมที่เราไม่สามารถยิงได้แต่เราจะเปิดนะครับแต่ว่ามันอยู่ใกล้มากนะครับคือ20กว่าหลาถึงแบบไม่เกินแบบ35หลาอย่างเงี้ยนะก็อาจจะเปิดเลย2หลอดมานิดนึงครับเพื่อให้ลูกมันโด่งขึ้นนะแล้วก็ใช้วิธีการแย่งเบียดโหม่งเอาครับการเปิดโด่งแบบนี้ควรจะเป็นนักเตะที่สูงหน่อยครับถึงจะวิ่งมารับลูกโหม่งอันนี้นะก็คือจะต่างจากอันแรกครับอาจจะเป็นตัวเล็กก็ได้เพราะว่าอันแรกจะเป็นแนววิ่งโฉบเข้ามาแต่ว่าถ้าเราเปิดโด่งอ่ะควรจะเป็นนักเตะที่สูงขึ้นมาหน่อยครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับวิธีนี้นะครับก็เอามาฝากกันนะฮะก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเพียงการเล่นแบบของผมนะครับที่นำมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับสำหรับใครจะเอาพวกวิธีนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ยังไงก็แล้วแต่ได้ตามสบายเลยนะครับหรือว่าใครมีวิธีการเล่นที่เจ๋งๆกว่านี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปก่อนละ บาย